ที่ต้องเตรียมพร้อมด้วยนั่นก็คือผู้ที่จะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกับบัตรเลือกตั้งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ากกต.ได้ออกมาเผยบัตรเลือกตั้งที่จะใช้เลือกตั้งปีนี้มี2ใบค่ะ
ค่ะ
สีม่วงใช้เลือกคนที่รัก สีเขียวเลือกพรรคที่ชอบค่ะ บัตรสำหรับใช้เลือกสสเขตนะคะ จะเป็นบัตรสีม่วง มีเฉพาะหมายเลขผู้สมัคร ไม่มีชื่อ ไม่มีโลโก้พรรคการเมือง ไม่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ให้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ กากบาทในช่องว่าง หลังหมายเลขที่ต้องการเลือกค่ะส่วนบัตรสำหรับใช้เลือกพรรคหรือว่าสสบัญชีรายชื่อจะเป็นสีเขียวนะคะ มีหมายเลขมีโลโก้ และมีชื่อพรรคการเมือง ให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยกากบาทในช่องว่างหลังชื่อพรรคที่ต้องการเลือกนะคะ โดยในบัตรก็จะมีการเรียกว่ารายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการระบุประเภทของบัตรเลือกตั้งช่องหมายเลขผู้สมัคร ช่องทำเครื่องหมาย หรือว่าคำอธิบายต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดด้วย
อืม
สำหรับคนที่ไม่ประสงค์ที่จะเลือกพรรคไหน ก็อย่าให้ทำบัตรเสีย
ใช่
แต่ให้เลือกช่องที่สำหรับไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดแทนค่ะ
จำไว้ให้ดีนะคะสำหรับบัตรเลือกตั้งในปีนี้มี2แบบ 2สีบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจะเป็นสีม่วง
ค่ะ ค่ะ
บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าหลายคนจะคุ้นชินกับคำว่าปาร์ตี้ลิสต์อันนั้นก็จะเป็นสีเขียว
อืม ค่ะ อืม
เลือกคนที่ใช่เลือกพรรคที่ชอบแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการทำเครื่องหมายลงไปในบัตรเลือกตั้ง
ค่ะ
กากบาทในช่องเท่านั้น
กะ
ไม่ใช่ว่ารักใครแล้วไปใส่หัวใจให้เขาในหมายเลขนั้นก็ถือว่าเป็นบัตรเสียอันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันมีช่องก็ใส่ลงไปในช่องกากบาทให้อยู่ในช่องอย่าอยู่นอกช่องเพราะอันนั้นก็จะถือว่าเป็นบัตรเสียด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อให้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เสียงที่เราลงไปเนี่ย
อืม
ส่งผลต่อผู้ที่เราอยากจะให้เขาเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศก็ทำให้ถูกต้องตามกติกาเพื่อจะได้เป็นบัตรที่ถูกต้องต่อไปนะคะส่วนวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ก็เป็นวันที่กกต.กำหนดให้เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตโดยผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าไว้แล้วด้วยนะคะโดยการใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังหน่วยเลือกตั้งที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วก็ดำเนินการแค่ 7 ขั้นตอนก็แล้วเสร็จกระบวนการเลือกตั้งสสประจำปี 2566 ซึ่งทุกขั้นตอนเนี่ยจะต้องมีความโปร่งใสแล้วก็รัดกุมเพราะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องปิดผนึกบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วและหย่อนบัตรลงหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง ดังนั้นค่ะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าอย่าลืมเลือกผู้สมัครที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยอันนี้คือต้องไปดูตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขตไหน
อืม ค่ะ
ตอนไปลงคะแนนก็ลงให้กับผู้สมัครหรือว่าพรรคการเมืองที่อยู่ในเขตของเราเพราะว่าเราเนี่ยลงนอกเขตถูกไหมบางทีก็อาจจะรายชื่อหรือว่าอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นก็จำให้ดี7ขั้นตอนอยู่บนหน้าจอตอนนี้การไปใช้สิทธิ์ออกเสียงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมเพราะฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนแล้วในการที่จะ
อืม ค่ะ อืม
เลือกตั้งล่วงหน้าก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เพราะว่าถ้าเกิดคุณลงทะเบียนแล้วไม่ไปใช้สิทธิ์วันที่
อืม
14 พฤษภาคมคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ